โอเคค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาส่งลูกชาย มีความยินดีที่ว่าเพื่อนรุ่นพี่เขามาช่วยขนของเข้าในหอเนาะ ก็เป็นอะไรที่ว่านะ ปลื้มนะ ที่ มข. มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นี่แล้วขนช่วยกันเข้าไปในหอพักเนาะ อันนี้ก็คือแม่บ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเนาะ ช่วยกันเข้า ขนเข้าไปนู่น ก็ดูมีความอบอุ่นเนาะ ในหอพักในมหาวิทยาลัยเนาะค่ะเนาะ
รุ่นพี่มาช่วยทุกปีค่ะ
อันนี้แม่บ้านเนอะค่ะเด้อ ที่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหอนี้นะ
แปดค่ะ
คอยดูแลเด็กๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
นะ ก็มีโอกาสเนาะ มีโอกาสได้มาส่งลูกชายก็แบบอบอุ่นดีเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ก็ขออนุญาตถ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ จึงได้ถ่ายออกลงไป สื่อให้ออกไปว่า อุ้ย มีความอบอุ่นนะ มีความปลอดภัยดี แล้วก็เป็นมิตรภาพเนาะ นี่แหละค่ะ ไปแล้วนู่น ไปส่งกันแล้ว เนาะ เข้าไปส่งลูกชาย เป็นหอพักที่ดีเนาะ แบบว่า เฮ้ย เราก็แบบ เป็นสัดส่วนเนาะค่ะเนาะ รุ่นพี่เขาก็จะมาช่วยทุกปี แต่ลูกชายก็ปีนี้ก็ปี 2 เนาะ เป็น ดูสิ สัดส่วน ฝั่งนี้คงจะเป็นของผู้หญิงอะค่ะ ฝั่งนี้เป็นของผู้ชาย ร่มรื่นดีค่ะ บรรยากาศเนาะ ก็เป็นโอกาสได้มาส่งลูกชายวันนี้ รุ่นพี่เขาก็รอต้อนรับเนาะ ขนของไปด้วยกัน แต่วันนี้ขนแค่บางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ขนมาหมด นู่นเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ขอเป็นภาพมุมกว้าง แล้วก็ขอจบคลิปตรงนี้สักแป๊บเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในอีกสักนั่น อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ว่า เนาะ ร่มรื่นเนาะ ให้ได้เข้ามาดูข้างใน ว่า เออ รุ่นพี่เขาก็ช่วยเหลือกันดีเนาะ ดูแลกัน ก็คงจะมีกิจกรรมร่วมกันในหอได้ดูแลกันเนาะ อันนี้ก็คือด้านหน้าหอ ซอยเมื่อกี้ก็คือเดินเข้ามา โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาเนาะ นี่ก็คือในเขตรั้วมหาลัย มข. ขอนแก่นค่ะ ที่หอพัก